เกิดใหม่เป็นนางร้ายตัวแม่ บทที่ 123 ตอนนี้พวกเขารู้แล้วว่าท่านหมอที่หายไปมีทั้งหมด 12 คน แต่ละคนมาจากหลายสถานที่ เรื่องที่รู้นี้ทำให้ไปเซียงซิ่วถึงกับอึ้ง คน 12 คนจู่ๆจะหายไปได้ยังไง สู้ยุ่นต้องเสียสติไปแล้วแน่ๆ หรือว่าอีกฝ่ายอ่านนิยายมากเกินไปจนไม่รู้ผิดถูกเสียแล้ว นางจะเลือดเย็นและโหดเหี้ยมเกินไปไหม คนพวกนั้นก็มีชีวิตจิตใจนะ ท้ายที่สุดแล้วไปเซียงซิ่วคิดว่าพวกที่ไม่เห็นค่าของชีวิตคือคนที่น่ากลัวอย่างแท้จริง ถึงหลงเหิงจะโหดเหี้ยม แต่เขาก็เห็นค่าของชีวิตมนุษย์ เขาไม่เคยฆ่าใครโดยไร้เหตุผลหรือเพียงเพื่อความพอใจส่วนตัว วันต่อมาหน่วยสอดแนมก็เริ่มมีข่าวคราวมาให้ เสี่ยวหัวกำลังถ่ายทอดคำพูดของสู้ยุ่นมาให้ไปเซียงซิ่วฟัง ฝ่าบาทเพคะ ข่าวลือที่กำลังลือกันไปทั่วเมืองหลวงยามนี้ ต้องมีคนคอยบงการอยู่เบื้องหลังแน่ ไม่อย่างนั้นใครจะกล้าออกมาพูดเรื่องพวกหมอที่หายตัวไป สู้กุ้ยเฟยพูดแบบนี้ขอรับ เสี่ยวหัวพยายามแยกแยะเสียงที่ได้ยินให้นายหญิงของตนรู้ พวกนั้นก็แค่ชาวบ้านธรรมดา จะทำอะไรได้ ฮ่องเต้เป็นคนตอบ แต่ตอนนี้ข่าวลือกระจายออกไปมาก พวกเราต้องการหนทางหยุดมันนะเพคะ ได้ แล้วเจ้าคิดจะทำอย่างไรเล่า สนมรักของข้า ถึงอย่างไร พวกมันก็ไม่มีทางตามหาตัวหมอเหล่านั้นพบอีกแล้ว แต่พวกเราสามารถจัดศพใหม่ให้ได้ ก็แค่ให้คนไปลักพาตัวพวกหมอมา จากนั้นก็โยนว่าเป็นฝีมือชาวยุทธ เพียงเท่านี้ก็สามารถเบี่ยงเบนความสนใจไปจากวังหลวงและราชสำนักได้แล้ว ผู้คนก็จะหันไปไล่บี้พวกที่อยู่ในยุทธภพแทน คราวนี้ล่ะ พวกมันก็จะถึงทางตัน ไม่มีทางออก เพราะไม่รู้จะเอาคนผิดจากไหนมาลงโทษ เป็นความคิดที่ดี เจ้าช่างมีแผนการที่ยอดเยี่ยมเสมอ ไปเซียงซิ่วได้ยินก็มีสีหน้าเคร่งเครียดทันที แผนการของสู้ยุ่นจะทำให้ต้องสูญเสียไปอีกกี่ชีวิต นางตัดสินใจปรึกษาเรื่องนี้กับหยูหวงและลั่วอินเจิน โดยการบอกว่าข้อมูลเหล่านี้ได้มาจากการที่หลงเหิงส่งลูกน้องไปสอดแนมฝ่ายตรงข้าม เพราะรู้ดีว่าหากนางบอกตามตรงว่ารู้ได้อย่างไร ย่อมไม่มีคนเชื่อแน่ ทุกคนคงมองว่าเป็นเรื่องน่าขบขัน คงมีเพียงหลงเหิงคนเดียวเท่านั้นที่เชื่อว่านางสามารถสื่อสารกับต้นไม้ได้ เมื่อหยูขวงและลั่วอินเจินได้ยินว่าสู้ยุ่นต้องการสังหารคนเพิ่มอีก พวกเขาก็ถึงกับตกตะลึง นี่เป็นครั้งแรกที่ข้ารู้ว่าสตรีสามารถเหี้ยมโหดได้ถึงเพียงนี้ แม้ลั่วอินเจินจะเคยถูกผู้หญิงทำให้เจ็บช้ำมาก่อนหน้านี้ แต่นางก็ไม่เคยถึงขนาดอยากจะเอาชีวิตเขา แม้บางครั้งเขาจะอยากให้นางทำเช่นนั้นก็ตาม เขาหันไปมองสตรีเพียงหนึ่งเดียวที่อยู่ในห้อง ไปเซียงซิ่วรู้อยู่เต็มอกว่าหยูขวงมีใจให้ แต่นางกลับรักษาระยะห่างอยู่เสมอ ไม่เคยอยู่ลำพังสองต่อสอง บางทีไปเซียงซิ่วอาจจะกลัวว่าหลงเหิงจะไม่พอใจ หรือไม่นางก็ไม่อยากให้ความหวังหยูขวง ความสัมพันธ์ของทั้งสองจึงเหมือนกับสหายที่คอยเกื้อกูลกันและกัน เมื่อก่อนลั่วอินเจินไม่เคยคิดว่าความรู้สึกหลงไหลใครสักคนจะเป็นเรื่องไม่ถูกต้อง แต่ตอนนี้เขาไม่มีใจจะไปผูกพันกับใครอีกแล้ว หากมีอารมณ์ลึกซึ้งแล้วตามมาด้วยความเจ็บปวด เขาก็ขอเลือกอยู่อย่างไร้หัวใจจะดีกว่า แต่แน่นอนว่าการเป็นคนไร้หัวใจย่อมหมายความถึงการใช้ชีวิตอย่างไร้ความรู้สึกไปด้วย ส่วนไปเซียงซิ่วนางยังคงคิดไม่ตก ไม่รู้ว่าจะทำให้สู้ยุ่นเลิกเอาชีวิตผู้คนได้อย่างไร คนทั้งสามต่างตกอยู่ในภวังค์ความคิดของตัวเอง และนี่คือภาพที่หลงเหิงซึ่งเพิ่งเดินเข้ามาได้เห็น นี่มันเรื่องตลกอะไร ทำไมเมียที่รักของเขาถึงอยู่ในห้องกับชายหนุ่มพร้อมกันสองคน หนึ่งในนั้นใฝ่ฝันอยากจะได้นาง อีกหนึ่งเป็นพวกเจ้าชู้ หลงเหิงรีบเดินเข้ามาเพื่อขัดจังหวะ เมื่อได้ยินบทสนทนาของทั้งสาม เขาจึงเสนอแนะขึ้น สิ่งแรกที่พวกเราควรทำคือกระจายข่าวให้พวกหมอระมัดระวังตัว อธิบายแผนการของฝ่ายตรงข้ามให้พวกเขาได้รับรู้ ยิ่งเราเปิดเผยความจริงได้เร็วเท่าไหร่ ก็จะยิ่งดีมากขึ้นเท่านั้น พวกเราต้องกระจายข่าวออกไปให้เร็วที่สุด ไม่เช่นนั้นจะต้องสูญเสียชีวิตผู้บริสุทธิ์อีกมาก หยูขวงรีบลุกยืนขึ้นเพื่อไปจัดการเรื่องนี้ ถึงพวกเขาจะคิดว่าได้พยายามจัดการทุกอย่างด้วยความรวดเร็วแล้ว แต่ท่านหมอก็หายไปอีกสองคนจนได้ เพียงไม่นานก็มีคนพบศพของหมอคนแรก ตามมาด้วยคนที่สอง สภาพศพทั้งสองเหมือนกันคือมือถูกตัดขาด แหล่งข่าวบอกว่าเป็นเพราะพวกเขาไม่สามารถรักษาอาการบาดเจ็บของพวกชาวยุทธที่จับไปได้ ข่าวลือใหม่นี้แพร่กระจายออกไปจนชาวบ้านต่างไม่รู้ว่าพวกเขาควรจะเชื่ออะไรดี แรงกดดันจากข่าวลือต่างๆนานาเริ่มส่งผล มีคนตั้งประเด็นว่าสนมในเขาคือสู้กุ้ยเฟย ทำให้เกิดคำถามเกี่ยวกับภูมิหลังของสู้กุ้ยเฟย และหน้าตาที่งดงามของนาง ข่าวลือหนาหูมากขึ้นเรื่อยๆ จนในที่สุดราชสำนักก็ไม่อาจวางเฉยได้อีกแล้ว ดังนั้นทางวังหลวงจึงจัดให้มีขบวนแห่ เพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นว่าสู้กุ้ยเฟยนั้นเป็นหญิงที่งามพร้อมด้วยคุณธรรม สู้ยุ่นค่อนข้างใจกล้าทีเดียว ระหว่างการเดินขบวน นางถึงกับช่วยเหลือเด็กที่ล้มมาขวางหน้าขบวนด้วยตัวเอง ผู้ที่เห็นเหตุการณ์ต่างพากันวิพากษ์วิจารณ์ก่อนจะสรรเสริญในความไม่ถือตัวและความอ่อนโยนของนาง ไปเซียงซิ่วนั่งมองเหตุการณ์ที่ถูกจัดฉากขึ้นจากชั้นบนของโรงเตี๊ยม แค่ดูก็รู้ว่าอีกฝ่ายวางแผนมาเป็นอย่างดี ในนิยายนางเอกจะต้องช่วยใครสักคนที่มีฐานะด้อยกว่าครั้งหรือสองครั้งเพื่อแสดงความอ่อนโยนให้ประจักษ์ เห็นได้ชัดว่าแผนนี้เป็นความคิดของสู้ยุ่น เมื่อครู่นางแอบเห็นว่าเด็กถูกผลักเข้ามาโดยทหาร โชคดีที่เขาไม่ถูกไม้เหยียบตายไปก่อนที่สู้ยุ่นจะมีโอกาสได้สร้างภาพ ไปเซียงซิ่วที่เห็นเหตุการณ์มาตลอด บีบถ้วยน้ำชาในมือแน่น ตอนนี้ฮูหยินผู้เฒ่าและเสี่ยวหลินออกไปนอกเมืองแล้ว นางจึงไม่กลัวสู้ยุ่นอีกต่อไป หากสู้ยุ่นอยากจะลองสู้กันอีกสักตั้ง นางก็จะกัดไม่ปล่อยเลยทีเดียว ไปเซียงซิ่วเรียกเสี่ยวซือมากระซิบข้างหู แล้วส่งสาวรับใช้ลงไปด้านล่าง เพื่อพบคนที่รออยู่ก่อนแล้ว จากนั้นไม่นานก็มีเสียงหญิงสาวคนหนึ่งดังขึ้น ซูกุ้ยเฟย โปรดทวงความยุติธรรมคืนให้ข้าด้วย ซูยุ่นผงะเล็กน้อย เพราะไม่ทันได้ตั้งตัว นี่มันไม่ได้อยู่ในแผนของข้า แต่เมื่อครู่นางได้แสดงตัวว่ามีน้ำใจไปแล้ว จึงไม่อาจทำเป็นนิ่งดูดายไม่สนใจได้ ซูยุ่นโบกมือเป็นสัญญาณให้ทหาร อนุญาตให้ปล่อยตัวอีกฝ่ายเข้ามาได้ หญิงผู้นั้นคุกเข่าลง เมื่อเห็นสู้กุ้ยเฟย และอ้อนวอนขอให้ช่วยล้างแค้นให้สามีของนาง สามีนางเป็นท่านหมอที่มีชื่อเสียง ก่อนสิ้นใจเขาได้ส่งจดหมายมาให้ พร้อมกับหลักฐานที่บ่งชัดว่า ผู้ที่ฆ่าเขาไม่ใช่พวกชาวยุทธ แต่เป็นผู้หญิงที่มีรอยแผลเป็นบนใบหน้า พอสู้ยุ่นได้ยิน สีหน้าพลันบิดเบี้ยวในทันใด หลักฐานอะไร เขามอบรูปผู้หญิงคนนั้น และวาดรูปรอยแผลบนใบหน้านางมาให้ ทั้งยังบอกว่าหากหญิงผู้นั้นใช้ยาที่ตกทอดกันมาในครอบครัวของเราเช็ดหน้า ตัวอักษรจะปรากฏขึ้น ตัวอักษรอะไร คำว่าฆาตกร ถ้าเช่นนั้น มันก็ง่ายต่อการชี้ตัวสินะ เจ้าค่ะ สู้กุ้ยเฟย ไหนๆก็มีข่าวลือ ว่าท่านคือผู้หญิงที่มีแผลเป็นบนใบหน้าคนนั้น ท่านจะใช้ยาจากครอบครัวของเราเช็ดหน้าเพื่อยืนยันความบริสุทธิ์ได้หรือไม่เจ้าคะ หยูขวงและลั่วอินเจินเฝ้าระวังสถานการณ์อยู่ไม่ไกล เพราะรู้ดีถึงความโหดเหี้ยมของสู้ยุ่น พวกเขากำลังรอฟังคำตอบของนางอยู่ แต่ที่เห็นชัดๆคือ ตอนนี้สีหน้านางซีดเผือดไปแล้ว ข้าเกือบจะเชื่อที่ภรรยาของท่านหมอพูดซะแล้ว ผู้หญิงของเจ้าช่างมีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆดีแท้ นาง ไม่ใช่ผู้หญิงของข้า หยูขวงกวาดตามองไปรอบๆ เห็นไปเซียงซิ่วกำลังจับตามองสถานการณ์จากชั้นบนของโรงเตี๊ยม ไร้เหตุผลสิ้นดี นางกำนัลที่ติดตามสู้ยุ่นร้องลั่น เมื่อเห็นใบหน้าเจ้านายเปลี่ยนสี ทว่าสู้ยุ่นกลับพูดว่า ไม่จำเป็นต้องทำเช่นนั้นหรอก เจ้าและข้าต่างก็เป็นหญิง กระทำการเช่นนี้ต่อหน้าสาธารณชน ถือว่าไม่เหมาะสมและยุ่งยากเกินไป เจ้าติดตามข้ากลับไปวังหลวงได้หรือไม่ ข้าจะได้ลองทำให้ดู เป็นคำตอบที่ดีอย่างยิ่ง และดูเหมือนว่าแม่นางผู้นี้จะคาดเดาคำตอบไว้ก่อนแล้ว ข้ารู้ว่าเรื่องนี้อาจทำให้ท่านยุ่งยาก จึงได้เตรียมผ้าชุบน้ำยาเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว ท่านเพียงแค่ซับลงบนผิวหน้าเท่านั้น น่าขันสิ้นดี ใครจะรู้ว่าเจ้าจะไม่ลอบวางยาเอาไว้ นางกำนัลทำเสียงไม่พอใจ ผ้าผืนนี้ไม่มียาพิษ ท่านจะให้ใครทดสอบดูก็ได้ ข้าลองเอง เสียงใสเสียงหนึ่งพลันดังขึ้น ตามมาด้วยการปรากฏตัวของโฉมสคราน ผู้ที่มาใหม่ ใบหน้างดงามพิสุทธิ์ ทว่าสิ่งที่โดดเด่นที่สุด น่าจะเป็นท่าทางยามเยื้องกราย แม้นางจะไม่ได้นั่งอยู่บนรถม้าหรูหรา ถึงจะไม่ได้มีองครักษ์ห้อมล้อม แต่นางก็ยังสง่างามและสูงศักดิ์โดยเนื้อแท้ ไม่จำเป็นต้องมีสิ่งใดมาแต่งเสริม คารวะสู้กุ้ยเฟย ข้ายินดีจะทดสอบแทนท่านเองเจ้าค่ะ ไปเซียงซิ่วเดินเข้ามาเพื่อเสนอตัว ฮูหยิน ท่านอยากทดสอบจริงหรือเจ้าคะ ภรรยาท่านหมอถามด้วยท่าทางงุนงง ใช่ เจ้าส่งมาสิ ไปเซียงซิ่วยิ้มให้ แล้วยื่นมือออกไปรับ เมื่อภรรยาหมอเทวดาได้เห็นดังนั้น ก็รีบส่งผ้าชุบน้ำยาให้ทันที ทว่าในขณะที่ไปเซียงซิ่วกำลังจะใช้ผ้าผืนนั้นเช็ดหน้า สู้กุ้ยเฟยกลับเดินไปหา แล้วส่งเสียงห้ามไว้ ข้าจะทำให้ชายาลี่ลำบากได้อย่างไร เจ้าส่งผ้าผืนนั้นมา ข้าจะจัดการเอง ร่างกายของสู้กุ้ยเฟยมีค่าราวกับทองคำ หากท่านเกิดบาดเจ็บ นางคงมิอาจแบกรับความผิดนั้นไว้ได้ ผิดกับข้าที่มาจากครอบครัวที่เป็นเพียงสามัญชน หากเกิดเรื่องผิดพลาดจริง ข้าก็พร้อมจะรับไว้ ไม่ทำให้ผู้ใดต้องเดือดร้อนตามไปด้วย ไปเซียงซิ่วไม่ยอมปล่อยมือ ยังจับผ้าไว้แน่น ภาพที่ปรากฏในตอนนี้ คือหญิงทั้งสองดึงผ้ากันไปมา สู้ยุ่นเพียงยิ้มให้ แล้วเอ่ยเสียงนุ่มนวล ขัดกับแววตา หากผ้าผืนนี้มิได้มียาพิษ แล้วข้าจะตำหนินางได้อย่างไรเล่า ข้าลงทุนเล่นบทหญิงสูงศักดิ์ผู้ใจดีมาตั้งนาน จะปล่อยให้เจ้ามาขโมยซีนได้ยังไง นั่นจะไม่ยิ่งทำให้ข้ากลายเป็นที่สงสัยหรอ ตอนแรกซูยุ่นยังหวาดระแวงว่าภรรยาท่านหมออาจวางกับดักเพื่อหลอกล่อนาง หากนางไม่กล้าทดสอบ ก็อาจจะกลายเป็นผู้ต้องสงสัย แต่ถ้านางกล้าทำล่ะ ใครจะรับประกันได้ว่าบนผ้าผืนนั้นไม่มียาพิษ ทว่าเมื่อเห็นไปเซียงซิ่วกล้าใช้ผ้าลูบใบหน้า นางจึงคิดว่าน่าจะปลอดภัย จึงรีบกระตุกผ้าจากมืออีกฝ่าย แล้วเช็ดบนใบหน้าตัวเองเบาๆ เมื่อรู้สึกว่าไม่มีอะไรผิดปกติ จึงยิ้มแล้วเอ่ยว่า เจ้ายังมีปัญหาใดที่ข้องใจอีกหรือไม่ ในขณะที่ทุกคนกำลังคิดว่าคงไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้ว ภาพที่น่าสยดสยองพลันบังเกิดขึ้น รอยแผลเป็นที่มีเลือดซึม ค่อยๆปรากฏให้เห็นบนใบหน้าสู้ยุ่น ก่อนจะเห็นเต็มทั้งหน้า เพียงครู่เดียว ใบหน้าที่เคยงดงาม ก็เปลี่ยนไปจนคล้ายกับฝันร้าย ตามมาด้วยความปวดแสบปวดร้อน สู้ยุ่นกรีดร้องโหยหวน ยิ่งทำให้ภาพตรงหน้าดูน่าสะพรึงเข้าไปใหญ่ นางเอามือปิดหน้าไว้ แล้วตะโกนลั่น จับนางไว้ นางวางยาข้า แต่ภรรยาหมอเทวดากลับวิ่งเข้าไปใส่สู้ยุ่น ราวหญิงเสียสติ เจ้านั่นแหละที่เป็นคนร้าย นางฆาตกร จริงๆแล้วข้าโกหกเรื่องคำว่าฆาตกร ข้าเพียงแค่ชุบยาพิสูจน์รอยเลือดมา หากใครมีแผลเป็นอยู่แล้ว ย่อมจะถูกลอกคราบออกมาให้เห็น ยานี่สามีข้าใช้สำหรับชันสูตรศพ คิดไม่ถึงมาก่อนว่าจะใช้ทำแบบนี้ได้ด้วย นางหญิงชั่ว เจ้าฆ่าสามีข้า ไร้สาระ เจ้าต่างหากที่เป็นคนวางยาข้า ตอนนี้ซูยุนไม่ได้เจ็บมากแล้ว แค่รู้สึกร้อนเผาที่ผิวหน้าเท่านั้น นางตกอยู่ในภาวะคับขันเสียแล้ว จึงคิดจะลากไปเซียงซิ่วมาร่วมชะตากรรมด้วย ซูยุนรีบโยนเรื่องกลับไป หากเจ้ายังยืนยันว่าไม่มียาพิษอยู่บนผ้า ถ้าอย่างนั้นก็ให้นางลองดูสิ ซูยุนชี้ไปทางไปเซียงซิ่ว ไปเซียงซิ่วไม่มีอาการตื่นตระหนกใดๆทั้งสิ้น นางไม่รู้เลยว่าเจ้าสิ่งที่อยู่บนผ้านี้จะทำอันตรายตัวเองหรือไม่ แต่หากสุดท้ายสามารถจัดการสู้ยุ่นได้ ก็ถือว่าคุ้มค่า นางจึงหยิบผ้าผืนนั้นขึ้นมา ซับใบหน้าก่อนจะวางลง สู้ยุ่นเหยียดยิ้มด้วยความพอใจ หันไปพูดใส่ภรรยาท่านหมอด้วยน้ำเสียงแข็งกร้าว หากเป็นยาพิษจริง เจ้าก็เตรียมร้องขอชีวิตได้เลย ทว่าพวกเขากลับต้องใช้เวลาในการรอนานกว่าตอนที่เกิดเรื่องกับสู้ยุ่นมาก เพราะถึงตอนนี้ใบหน้าของไปเซียงซิ่วก็ยังคงงดงามเหมือนเดิมไม่เปลี่ยน ภรรยาหมอเทวดาร้องไห้โหยหวนด้วยความคับแค้นใจ ทั้งที่รู้ตัวคนร้ายแล้ว แต่กลับทำอะไรไม่ได้ นางกรีดร้องด้วยความไม่ยินยอม น่าขันสิ้นดี หากเป็นสามัญชนทำความผิดเช่นนี้ ย่อมมีโทษถึงตาย แต่ทำไมสนมของฮ่องเต้จึงยังสามารถอยู่ดีมีสุขได้ หลังจากฆ่าคนไปมากมายแล้ว เหตุใดสามีข้าที่ทำความดี ช่วยเหลือผู้คนมาทั้งชีวิต ถึงต้องตายอย่างไม่เป็นธรรมด้วย ทำไม ช่างไม่ยุติธรรมเลย ไม่ยุติธรรมเอาเสียเลย เป็นพวกเจ้าต่างหากที่รวมหัวกันใส่ร้ายข้า องครักษ์ของสู้ยุ่นเริ่มเคลื่อนไหวทันทีที่เห็นสัญญาณจากเจ้านาย พวกเขารีบรวบตัวไปเซียงซิ่วและภรรยาหมอเทวดาไว้ ทว่าไปเซียงซิ่วกลับเบี่ยงตัวหลบ แล้วแย้งขึ้นมาว่า สู้กุ้ยเฟย ท่านเข้าใจผิดแล้ว ข้าไม่รู้จักแม่นางผู้นี้เลย ข้าเพียงมาช่วยท่านเท่านั้น ท่านปรักปรำข้าเช่นนี้ มีหลักฐานหรือไม่ ไปเซียงซิ่วแอบหยิกแขนตัวเอง จนน้ำตาไหลอาบหน้า ท่าทางของนางทำให้ทุกคนพลอยเศร้าใจและสงสารนางไปด้วย สองหนุ่มยืนมองเหตุการณ์ ตาไม่กระพริบ ลั่วอินเจินยื่นมือไปจับอยู่ห่วงไว้ ก่อนจะเอ่ยเตือนเสียงติดจะขบขันเล็กน้อย ใจเย็นนะแม่นางไปของเจ้าไม่เป็นไรหรอก ข้าบอกแล้วไง ว่านางไม่ใช่ของข้า หยูขวงพูดย้ำช้าชัดทว่าใบหน้ากลับแดงระเรื่อ ลั่วอินเจินมองสีหน้าเขินอายของหยูขวง เหมือนไม่อยากจะเชื่อ เขาพูดพลางส่ายหน้า น้ำเสียงก้วงหัวเราะ ข้าอยากรู้จริง เจ้าอายุเท่าไหร่กันแน่ ทำไมเรื่องแค่นี้ยังต้องเขินอายด้วย อย่าบอกนะ ว่าไม่เคยมีความสัมพันธ์กับหญิงใดมาก่อนเลย พอพูดจบก็เห็นใบหน้าอีกฝ่ายแดงยิ่งกว่าเดิม ลั่วอินเจินก็มั่นใจในความคิดตัวเองทันที ถ้าเช่นนั้นข้าก็เสียมารยาทแล้ว อย่าหาว่าข้าจุ้นจ้านเลยนะ แต่ข้าว่าเจ้าควรหาเวลาไปปลดปล่อยอารมณ์หนุ่มบ้างนะ สีหน้าหยูขวงพันเปลี่ยนเป็นบึ้งตึง ทั้งเขาและหยูซูต่างมองไปเซียงซิ่วเป็นคนพิเศษ อีกทั้งเขาก็ไม่เคยคิดกับนางแบบนั้น การที่ลั่วอินเจินพูดจาพาดพิงถึงไปเซียงซิ่วในแง่ไม่ดีทำให้หยูขวงไม่พอใจมาก ลั่วอินเจิน เจ้าหยุดพูดเดี๋ยวนี้ นางไม่ใช่หลินเชียนจือที่จะคบหาผู้ชายมากหน้าหลายตาพร้อมกัน ลั่วอินเจินหันขวับมามองด้วยท่าทางไม่พอใจ เขาผลักหยูขวงจนอีกฝ่ายเซถอยหลัง แล้วก็ไม่พูดอะไรอีก หยูขวงถอนใจยาว แม้แต่เขาก็ยังไม่เข้าใจท่าทีที่เปลี่ยนไปของตัวเอง เมื่อมีคนพูดจาไม่ดีถึงไปเซียงซิ่ว อีกด้านหนึ่ง ภาพที่ผู้คนเห็นตอนนี้ คือเหล่าองครักษ์ร่างใหญ่กำลังจับตัวสาวงามที่แสนจะบอบบาง หญิงสาวมีสีหน้าซีดเผือด ท่าทางอ่อนแอคล้ายกับคนป่วย ทำให้ผู้คนต่างรู้สึกสงสารนางจับใจ ส่วนเสี่ยวซือที่เห็นกลุ่มชายฉกรรจ์เข้ามาจับตัวเจ้านายอย่างไม่เป็นธรรม ก็รีบเอาตัวเข้าไปขวาง ร้องตะโกนเสียงดังลั่น อย่าทำร้ายพระชายานะ พระชายาบาดเจ็บอยู่ ยังไม่หายดีเลย บาดเจ็บงั้นหรือ จริงๆข้าก็เกือบหายดีแล้วนะ แต่มุกนี้ใช้ได้ ไปเซียงซิ่วจึงทำท่าเหมือนตัวเองกำลังเจ็บหนัก ไม่อาจต้านทานแรงองครักษ์ได้ หยุดเล่นละครได้แล้ว เหตุการณ์ทั้งหมดในวันนี้ เป็นฝีมือเจ้าที่จัดฉาก ยอมรับมาซะเถอะ สู้กุ้ยเฟยตวาดอย่างเดือดจาด โอ๊ย เจ็บนะ หยุดทีเถิด แขนข้าจะหลุดอยู่แล้ว ไปเซียงซิ่วร้องคร่ำครวญ พยายามรั้งมือตัวเองกลับ แต่เหมือนไม่มีแรง จำต้องยอมปล่อยให้อีกฝ่ายฉุดกระชากลากถู ผู้คนที่มามุงดูเริ่มทนมองต่อไปไม่ไหวแล้ว ทันใดนั้นพลันมีเสียงหนึ่งดังขึ้น เฮ้ย ทำอะไร พวกเจ้ายังเป็นผู้ชายอยู่หรือเปล่า ทำไมถึงรังแกผู้หญิงไม่มีทางสู้ นางเป็นถึงชายาลี่อ๋องเชียวนะ และเพราะมีนางเป็นกุนซือหญิง แคว้นเราถึงชนะศึกได้ พวกเจ้าหยุดเดี๋ยวนี้เลย เพียงแค่ประโยคเดียวก็ราวกับโยนก้อนหินลงไปในน้ำ เกิดเป็นระลอกขึ้นอย่างต่อเนื่อง ตอนแรกถึงทุกคนที่เห็นจะไม่พอใจ ทว่าไม่มีใครกล้าพูดอะไร แต่เมื่อมีใครสักคนเริ่มก่อน เสียงต่อว่าด่าทอจึงดังเซ็งแซ่ไม่หยุด ความเกรี้ยวกราดของฝูงชนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ จนเกิดเหตุจลาจลระหว่างทหารจากวังหลวงกับชาวบ้านที่ต้องการปกป้องไปเซียงซิ่วและภรรยาหมอเทวดา เมื่อสู้ยุ่นเห็นเหตุการณ์หนักหน่วงเกินจะควบคุม นางเป็นพวกระงับความรุนแรงด้วยความรุนแรงอยู่แล้ว จึงตะโกนเสียงเหี้ยมอย่างไม่ลังเล กำจัดพวกชาวบ้านให้หมด พวกมันตั้งใจก่อกบฏ อย่าปล่อยให้เหลือรอดแม้แต่คนเดียว พอได้ยินคำนี้ หยูขวงก็กระโจนเข้าไปผสมโรง ตามมาด้วยลั่วอินเจินและพรรคพวก พวกเขาสามารถจัดการทหารจากวังหลวงได้ ภายในไม่กี่กระบวนท่า ช่วยกันปกป้องชาวบ้าน และกลุ่มของไปเซียงซิ่ว ซูยุ่นเห็นว่าสถานการณ์ชักจะไม่เข้าทีเสียแล้ว จึงสั่งให้นางกำนัลพาตนเองออกไป ทว่าพวกนางไม่ได้ไปวังหลวง กลับมุ่งหน้าไปร้องทุกข์กับเจ้าหน้าที่บ้านเมือง สั่งให้พวกเขามาจัดการปราบกบฏ พวกเจ้าหน้าที่เห็นว่านางเป็นสนมคนโปรดของฮ่องเต้ ก็ไม่กล้าชักช้า รีบพากำลังทหารไปที่เกิดเหตุโดยเร็ว ซูยุ่นเชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในวันนี้เป็นฝีมือของไปเซียงซิ่วและลี่อ๋อง เพราะนอกจากสองคนนี้ก็ไม่มีใครกล้าท้าทายอำนาจฮ่องเต้อีกแล้ว แต่ก็ยังมั่นใจว่าเจ้าหน้าที่บ้านเมืองสามารถกำราบให้สถานการณ์สงบลงได้ โชคร้ายที่นางไม่รู้ว่าก่อนหน้านี้มีชาวบ้านมากมายที่ไม่พอใจการกระทำของเจ้าหน้าที่บ้านเมืองเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ทว่าได้แต่กักเก็บความรู้สึกเอาไว้ ดังนั้นพอเกิดการประท้วงในครั้งนี้ ทุกคนก็ปลดปล่อยความไม่พอใจออกมาทั้งหมด จนกลายเป็นแรงระเบิด การเพิ่มกำลังเจ้าหน้าที่เข้ามายิ่งทำให้ความขัดแย้งระหว่างทางการกับชาวบ้านรุนแรงมากขึ้น เหตุการณ์ลุกลามเกินกว่าจะควบคุม ทว่าไปเซียงซิ่วก็ยังได้รับการปกป้องเป็นอย่างดี กระทั่งกลับถึงจวน
ฟังนิยายจบแล้ว ฝากกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ ช่องเรามีสมาชิกด้วย ใครที่สนใจ สามารถกดสมัครที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลยค่ะ